เป็นไรอ่ะ
ก็ผมอยากได้พี่อ่ะ ผมไม่อยากให้ใครได้พี่
แล้วสรุปเมื่อกี้เขินปะ
ไม่ไม่นะ
อยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยนะ
นะ
อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะ
เมื่อกี้เขินไหม
ผมว่ามันคลุมเครือ คือทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราเขินเพราะบทของตัวเองหรือเขินเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปวัดกันที่ภารกิจถัดไปดีกว่า
อืมผมไม่เลย
ฮะ เฮ้ย
แต่ถึงเราไม่ใช่ขนมหวานอ่ะแต่เราก็ทานได้นะ
ไม่รู้ว่าที่ว่าใจสั่นเพราะว่ากาแฟหรือว่าแกฟัก
ถ้าอยากใจสั่นอ่ะต้องกินกาแฟนะแต่ถ้าอยากมีคนดูแลก็มาเป็นแฟนเรานะตัวเอง
ได้แล้ว
อยากลองกินรสสตรอเบอรี่อ่ะ
ไม่ให้
พอนะนะ
ไม่
ขอลอง
ไม่
นะฮะ
ขอโทษก่อน
ขอโทษครับ ขอกินนะครับ
อ่ะ
อยากให้ป้อนอ่ะอยากให้อ้อนมากกว่าเฮ้ย
เฮ้ ย แล้วก็ผมก็ไม่ได้อยากกิน หมูไม่ได้อยากกินไก่ แต่ที่แน่ๆกินกินยูแทนได้หรือเปล่า
เฮ้ย